และ
โอ้มี baby
และเอาไปแล้วนะ แล้วเข็มขัดหน่อย
โอ้รัดเข็มขัด
แล้ว อ๋อแล้วเข็มขัดดู ไป
อ่าพา baby พา baby ช้อปปิ้ง อือหือ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะมาเดินเล่นกันที่ร้าน Small World นะคะ สาขาวิภาวดี ที่สาขาวิภาวดีนะ แม่ผ่านหลายครั้งแล้วไม่ได้เข้ามา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้เข้ามานะคะ สาขานี้นะ ดีมาก พอเข้ามาเรารู้สึกว่าไม่คิด เอ๊ะ คิดไม่ผิด เพราะว่าที่นี่เป็น outlet ค่ะ outlet ก็คือว่าของในร้านนะ ลดราคาทุกอย่าง แล้วก็จริงๆแล้วคือลดตลอด เราไปดูของในร้านกันเลยค่ะ ตรงนี้นะเป็น Fisher Price ค่ะ Fisher Price อะแม่เคยบอกแล้วว่ามันเป็นของใช้เด็กเล็ก ของเล่นของใช้เด็กเล็กอะไรเงี้ย ที่แบบคุณภาพดีมาก อันเนี้ยตอนเฌอแตมเด็กๆก็ใช้นะคะ ถ้าแม่ เจอร้านนี้นะ ตั้งแต่เฌอแตมเด็กนะ แม่สบายเลยอะลดเยอะมาก ลดราคาเยอะมากนะคะ high chair เก้าอี้ทานข้าวสำหรับเด็กนะ คุณแม่ที่มีน้องเล็กๆนะคะ แนะนำให้มาเลยอะ
ระหว่างที่แม่ดูของ เฌอแตมก็สนุกสนานกับการพาเบบี๋ช็อปปิ้งค่ะ
อ่าพี่คนไหนที่ใส่แบบนี้บ้าง คนนี้ คนนี้ และ
อืม
คน คนนี้ และคนนี้
อืม
และ
เฌอแตมมาสำรวจที่ชั้นบาร์บี้ ตุ๊กตาสุดโปรดค่ะ ส่วนแม่
ทางนี้ก็จะเป็นของเด็กนะคะ เราดูของเด็กเล็กก่อนนะ เด็กโตรออีกนิดนึงนะ นี่ที่แม่ตื่นเต้นมากตอนเข้ามานะ ก็คือเสื่อรองคลานค่ะ เสื่อรองคลานลายคิตตี้อะ ลดราคา คือตอนแตมเด็กอะแม่จะซื้อให้อะ มันก็แพงแพงใช่ไหม แต่ตอนนี้ที่เนี่ยลดราคาลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เนี่ยแอบเสียดาย ไปดูกันต่อค่ะ นี่ดูชุดนี้สิคะ ชุดครัวเด็กอะน่ารักมากเลย ที่ทำอาหารตรงนี้เป็นแครอทแน่เลยอะให้ดึงออกมา นี่นม อ๋อให้กดแน่เลยเนาะ โอ้ย
เฌอแตมก็เข็นรถพาเบบี๋เดินเล่นทั่วร้านเลยค่ะ
นี่มีจุกนม ทอมมี่ทิปปี้นะคะ อันนี้ตอนแตมเด็กๆก็ใช้นะ เพราะว่า อันเนี้ยแม่อ่านมา เพราะว่าจุกนมมันจะเสมือน นมมารดาจริงอะไรประมาณนี้นะ เขาก็ว่าดีแม่ก็ใช้ ซึ่งเฌอแตมก็ชอบนะคะ ใช้เหมือนกัน ทีนี้มาถึงของโปรดแม่กับเฌอแตมแล้วค่ะ บาร์บี้ สำหรับใครนะคะที่เคยถามว่าบ้านบาร์บี้เฌอแตมซื้อที่ไหน ที่แปะพับแล้วเป็นกระเป๋าแบบนี้ จำได้ไหมคะ นี่อันนี้ ที่นี่มีนะคะ ลดราคาด้วย ลดเยอะมากอะ แล้วในกล่องนะคะ ที่เขามีมาให้ มีตุ๊กตา แล้วก็มีของ มีเก้าอี้ ของแต่งบ้าน ทุกอย่างก็เก็บไว้ที่โต๊ะหัวเตียง แล้วก็พับเป็นกระเป๋าหิ้วได้ สนใจมาดูที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ร้าน Small World ที่เป็น Outlet นะคะ นอกจากที่วิภาวดีนะ มีที่รามอินทราด้วยค่ะ ถ้าน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่สะดวกมาแถวนี้นะคะ อีกอันที่แม่สนใจ เพราะว่าเมื่อกี้พี่พนักงานบอกเพิ่งมาใหม่ก็คือ ม้ายูนิคอร์นน่ะ กับบาร์บี้สวยมาก จะเป็นบาร์บี้ผมยาวมากอะค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องประดับผมห้อยมาเป็นดอกไม้ ถ้าดูเห็นนะในม้าผมม้าก็จะมีดอกไม้ห้อยอยู่นะคะ แล้วก็เป็นยูนิคอร์นที่สวยมาก ตาหวาน ยูนิคอร์นสีชมพูม่วงอะแม่ชอบ ผมสวย เขาจะรุ่นรุ่นเดียวกับบาร์บี้ที่แม่มีที่เปลี่ยนเป็นนางเงือกเป็นนางฟ้าได้อะค่ะ สีจะเป็นพาสเทลนะ สีโทนเดียวกันแบบนี้เลย นี่นะ สวยมากอันเนี้ยแม่ชอบ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นนักร้องนะ จะหมุนได้จะอะไรได้ แต่เขาจะมาฟังเพลงเขากันนะ เนี่ยเพลงเนี้ยแม่เห็นเฌอแตมเขาดูอยู่ เคยเห็นเขาดูเป็นเหมือนคอนเสิร์ตบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้องเพลงแบบเนี้ย นี่เปลี่ยนชุดได้เป็นกระโปรงยาวกระโปรงสั้นนะ กดที่สร้อยก็จะร้องเพลง อันนี้ก็เป็นบาร์บี้เหมือนที่แม่มีนะคะ ของแม่ชื่อลิต้ากับลิลลี่นะ สองคนนี้นะคะ เป็นสาวตัวเล็กกับสาวผมหยิก
เรามาดูฝั่งเฌอแตมกันบ้างค่ะ
เอานี่ไหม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 
อันไหนลูก
นี่เอาไหม
ไหนคะ
เอานี่ไหม
เดี๋ยวเฌอแตมซื้อให้เหรอคะ
เราใช่นั่นหลับคอ
อืม
คอฟี่คอฟี่คอ
ของฟรี
If you're happy and you know it, if you're here, you're happy and you know it, clap your.
อุ๊ยน่ารักมากเลยอะ
My ears are just getting warmed up.
ฝั่งนี้นะคะก็เป็นของเล่นของน้องผู้ชายนะ นี่มี Hot Wheels นะ หลายแบบหลายรุ่นเลยนะคะ แล้วอันนี้ที่แม่เคยให้ดูแล้วหลายครั้งเพราะแม่ชอบมาก แต่ว่าไม่ได้มีลูกผู้ชายนะ คือเป็นกระเป๋าสะพายนะคะ ที่เปิดออกมา เป็นที่เล่นรถ เป็นถนนให้เล่นรถได้อย่างงี้นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บเป็นกระเป๋า อันนี้ที่แม่ชอบนะคะ แก๊งหมีมีทูยูนะ ที่แม่มีพวกเลยนะ บ้านที่เป็นกล้องถ่ายรูป โรงเรียนนะคะ มีหมี มี มีหมี มีหมู มีนกฮูกอะไรอย่างงี้นะ เมื่อกี้เฌอแตมมาบอกแม่ว่าอยากได้อันนี้ อ่างอาบน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะยังอยากได้หรือเปล่านะ อันนี้แม่เคยซื้อไปแล้วนะ แล้วก็รีวิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้กล้องถ่ายรูปพกพา เปิดมาเป็นร้านขายไอติม จริงๆวันนี้ก็อยากได้รถนะ รถคันใหญ่เชียวสีสวยด้วย ชุดคุณหมอคิตตี้พร้อมกระเป๋านะคะ นี่ก็น่ารักนะ ดูเนี่ยเมื่อกี้แม่ก็ดูเนี่ยเสร็จเครื่องครัว จะมีที่ต้มกาแฟนะคะ ครัวซอง พวกเซตอาหารเช้า แล้วก็อะไร ไมโครเวฟด้วย นี่ของคิตตี้ก็น่าเล่นนะคะ นี่ปราสาทคิตตี้ค่ะ แม่นี่ดูมาหลายทีแล้ว มีสองแบบอ่ะ จริงๆก็คล้ายๆกันนะ น่าจะอยู่ที่สีนะคะ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะ ด้านหลังสี นี่ ลดราคาด้วยนะ น่าสนใจมากๆค่ะ ซื้อดีไหมคะน้องๆ มีขึ้นไปชั้นสองไประเบียงได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนเป็นห้องนอนได้ด้วยอ่ะ นี่เซตทำช็อกโกแลตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่อุ่นช็อกโกแลตนะ แล้วก็มีแม่พิมพ์ลายคิตตี้ ทำเป็นลายต่างๆนะ มีแม่พิมพ์ทำ เอออันนี้น่าไปเล่นมากเลยค่ะ มีเอา มีปากกาด้วยนะ คืออันเนี้ยเอาช็อกโกแลตใส่ในปากกาแล้วเขียนได้นะคะ
อืม
เออ อันนี้น่าสนใจมาก ลดราคาด้วยค่ะ <laughs> แม่นี่ตัดสินใจไม่ถูก อยากได้ไปหมดเลย
แม่ก็เพลิดเพลิน เฌอแตมก็เพลิดเพลินค่ะ มาดูสิว่าเฌอแตมจะตัดสินใจได้หรือยังว่าจะซื้ออะไรให้เบบี
ค่ะ
ไอ้บ้าของเบบีหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ Children can play with your mom and dad ให้เด็กๆเล่นกับพ่อกับแม่ลูกหืม
แต่เหมือน
หืมเป็นบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่
เหมือนของ เหมือนเหมือนของ ผู้ใหญ่เลย
อืมเหมือนของผู้ใหญ่เลยเนาะ
อันไหนไม่แพงอ่ะ อันไหนไม่แพง
เฌอแตมจะดูอันไม่แพงให้เบบีอะคะ
อันไหนอ่ะอันเดียวป่ะ ไม่แพงเลยค่ะน่าเล่นมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจ๊แจมชื่อให้เบบี เนี่ยเนี่ย
อุ้ย
แค่ขอคุย
อ๋อ พาเบบีเที่ยวเหรอคะลูก โทมัสก็เหมือนที่แม่บอกนะ
ถ้าใช่รักอยู่ชาวบ้านนี้
อ่าได้ ที่นี่ลดราคาทั้งร้านนะคะดูโทมัส
รักอยู่ชาวบ้านนี้แล้ว
อันไหนล่ะ อันไหนล่ะ
นี่
อ่ะดูสิคะนี่ไง
เขาจะแบบไหน
รถไฟโทมัสก็มีน่ารักน่าเล่นเยอะเลยค่ะ มาดูกัน
อ่ะวางแล้วเต้น เห็นไหมเป็นฟาร์มเล่นเป็น
แต่จังก็หลักเอานะ
ชอบเหรอะคะชอบเหรอ เอาไหมอะเขาลดราคาอยู่นะลดเยอะด้วยแหละ
หลักเอา
อ่าได้เดี๋ยวเราเดินดูหลายๆอย่างก่อน อันนี้นะคะเป็นเตาแก๊สแล้วก็ไซส์ขนาดเนี้ยแม่ว่าเฌอแตมเล่นกำลังดีเลยอ่ะเป็นเตาแก๊สแล้วก็มี เตาอบอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีชั้นวางของ มีนี่ด้วยค่ะแก้ว stack นะที่เขา วางเรียงกันเงี้ยปั๊บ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 นะแม่เห็นน้องๆที่ทำเก่งๆนะเซียนมากเลยอย่างเงี้ย มีแบบนี้ใส่ถุงพกพาด้วย คือแม่ดูนะคะมีของเล่นตั้งแต่เด็กเล็กถึงเด็กโตเลยนะแล้วก็น่ารักน่าเล่นกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ มาก็สะดวกนะที่จอดรถก็สบายนะคะถ้าเกิดคุณแม่หรือน้องๆสนใจซื้อของเล่นนะแม่ก็แนะนำนะคะเพราะว่ามาง่ายจอดรถสบายนะตรงวิภาวดีตึกเป็นรูปตัวต่อน่ารักน่ารักนะคะ ยิ่งใกล้ๆเทศกาลนะคะคริสต์มาสปีใหม่นะก็เหมาะเลยค่ะมาเดินดูของขวัญให้เด็กๆนะสร้างความสุขให้เด็กๆกันหน่อยนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ